วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ Benimaru ห้าดาวนะครับ นะครับ ซึ่งผมจะรีวิวตั้งแต่แบบเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ซึ่ง damage เริ่มต้นเนี่ย สองพัน นะครับ แล้วก็ ราคาเริ่มต้นเนี่ย เนี่ย สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ ขั้น ระยะเนี่ย สี่สิบ นะครับ แล้ว นะครับ cooldown แปดวินะครับ นะครับใน status เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรีวิวกันดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็วาง ไปเลยนะครับ เริ่มต้นด้วย เอ โอ อี ครับนี่โคตรเท่นะครับ นะครับ ได้ละเดี๋ยวผมจะขอเสกตัวละครออกมาให้มันโจมตีก่อนนะครับ เออเสกตัวเออ เปิดเอฟเฟกต์ยัง โอเคยังไม่ได้เปิด เอ๊ะนี่ไง ครับมาแล้วนะครับ มาดู skill แรกกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ซึ่ง skill แรกเนี่ยผม ผม มันเป็น โอ้โหการปล่อยไฟนะครับ ลูกไฟออกไปนะโอ้ยปีกกูรำคาญได้เกิน เกินเอาออกไปหน่อย นะครับ เป็นการปล่อยไฟออกลูกบอลไฟออกไป ค่า up ขั้นแรกนะครับห้าร้อยนะครับ นะครับ ขั้นต่อไปหนึ่งพันนะครับ จะมี skill ใหม่นะครับ ลองใช้ดูสิ เป็นการระเบิดพลังออกไปนะครับเออ นะครับ ครับ เอาละมาวางข้างหลังตรงนี้ นะครับ ขั้นต่อไปสามพันนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ยหนึ่งหมื่นนะครับ damage จะเป็นแปดหมื่นนะครับ แล้วก็ ไฮไฮบริดนะครับ จะเป็นการตีแอร์นะครับ ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยก็จะมี skill ใหม่อีกแล้วนะครับ ราคาเนี่ยหนึ่งหมื่นนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับไว้ตายแล้วนะครับ skill เป็นการ มันคืออะไร มันคืออะไรทุกคน อ่า ผม เออ ไม่รู้นะครับคืออะไรนะครับ แต่ว่าราคาตัวนี้ถูกใช้ได้ นะครับ มาวาง มานะครับ อัพขั้นสุดเลยนะครับราคา damage สูงสุดนะครับสองแสนนะครับ แล้วก็ ก็ระยะ นะครับแปดสิบนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยแปดวินะครับ นะครับ และถ้าหาก buff เนี่ยจะเป็นยังไงไป อัพ buff buff เดี๋ยว ครับ ไอเซนก่อน ไม่ใช่อัพโอชิกัน เนี่ยครับ ลอง buff ดู damage จะเป็นหกแสนนะครับ โอ้โห damage แรงนะ นะครับ นะครับไอตัวนี้ลง rate ได้นะครับ นะครับ ราคามันถูกนะครับ เออ skill เนี่ยค่อนข้างจะเท่เลยนะครับนะครับ จากตอนแรกสองแสนนะครับกลายเป็นหกแสนนะ เลยนะ ซึ่งตัวนี้ผมว่าถามว่าเนี่ยถ้าถามว่าแนะนำไหม แนะนำนะครับ ตัวนี้ นะครับ จะว่าไปมอนตอนนี้มอนอยู่ไหนเนี่ยเดินเข้าบ้านแล้วเหรอ ยังนะ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมแนะนำว่าสามารถเอาไปลง story ได้นะครับ นะครับ มันเพิ่งโผล่มานะครับ และผมเสียเพชรไปกับมัน เยอะโคตรๆเลย เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย